โอ้ย คุณนายมาบาดนี้สิเว้าเรื่องคนนอนบ่ตื่น นอนคิดหาเงินหมื่นอยากห่างอยากมีย่อมือนบหาผีเฒ่าพ่อเฒ่าแม่ มาบอกเลขข่อยแน่ทุกยากปากหมองอันนี้ละแนวของแนวผ้าถูกผ้ายาก นบเพิ่นมาสิปากขอแม่กะดี แนวเพิ่นตายเป็นผีดูกองจูนพูนไฟไม่ยั่งแต่ฝุ่นสิไปนบหาไผหาละตัดสินใจดัดแปลงแต่งใหม่ หาเฮ็ดหน้าเฮ็ดไห้คือหมู่เพิ่นทำเงินรถแล่นมากำมือเฮาบ่ยาก ผู้อึดอึดอยากอยากเฝ้าตื่นมื่นตาหมู่เพิ่นหาบ่หาบ่นอนขุนโกโกกตื่นขึ้นมาก็ไปหาเล่นโบกหมดมือหมดวันฮะเอาหัวจุ่มใจกัน <laughs> ฟังเสียงขี้คูเล่นเบิดเงินแล้วก็นั่งจูคูกอดเข่าทรงมงบ่มีแนวสิลงนั่งเฝ้าซื่อๆนั่งอยู่หันเบิดมือก็บ่ย่างไปไสกลับเมื่อเฮือนก็บ่มีแนวใดลูกเมียนั่งเจ้า เขาก็หมดพ่อเขาลูกแล่นไปหารถเอามือคำฝาเฮ็ดสีกลางจางขึ้นเทิงเฮือนแล้วก็ลงใต้ล่างลบใต้ลบเหนือเมียกระดาพ่อเมียบักผีบักผากบักหู้ขี่หู้ดากสำปีสำพันน้อยละเกิดตีกันวุ่นวายให้โกรธนั่น